นี่นะเป่าทุกวัน
อืมเป่าทุกวัน
โอ้
คุณไม่ต้องห่วง
ต้องแปลงแล้วเนาะเลยเนาะ
รถก็ล้างทุกวันเลยอยู่
เดี๋ยวมีตังก่อนสับเปลือจะแปลง ไอ้นี่ขากล้องพี่ไม่ใช่เลยนะ
ใช่
สับเปลือจะแปลงจาก
แบบใส่แบบของตะดมเนาะ
แมน
ใส่กองแก้วเนาะ
บล็อกใส่กองเปียกเลย
เปียกเลยไม่มีแก้ว คือบดึงไปอีก นี่ ดูท่อเขาทำเองนะนี่ ทำเองหมดเลยทั้งคอตัวนี้ แป้น ตัดเองหมด แล้วก็เดินมาตรงนี้ แค่นี้เอง ง่ายๆ ไม่ต้องออกไปข้างหน้า แล้วก็ถอดท่อพักออกท่อพักเดิมมันอยู่นี่ไง เนี่ย
ปกติมันจะออกมานี่เนาะ
ใช่ นี่แหละ ก็ตัดออกงี้เลย ไม่ต้องโค้ง คอตัวใหม่ก็อย่างนี้เหมือนกันที่เขาไปพร้อมชุดอะ แต่ตัวนี้มันสี่นิ้ว ไปเลยไปเลย
ทับไปเลยใช่ไหมอ่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
<laughs> พี่สวัสดีค่ะพี่
สาวอะหา
พี่พี่ซับไปเลยใช่ไหมอ่ะ
ฮะ
พี่ซับไปเลยใช่ไหมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแล้ว
พี่ซับไปเลยต้องอยู่วัดเดทำไมอยู่บ้านล่ะ
นี่
เก่งไหมล่ะ
ใช่จริงไหมน่ะพี่ต้องอยู่บ้านอยู่วัดเด
เออ สับเปลือทำไมมาอยู่บ้านล่ะ
ใช่ซับไปเลยต้องอยู่วัดเด
อ้าวโดนอีกแล้ว
เอาปิดกัน
โดนอีกแล้ว
มีบรรยากาศโคตรดีเลยอ่ะพี่พี่น้องๆทุกคน โอ้ยามเย็นโคตรสวยเลย
เห็นรถไถเขาไหมเนี่ย ต่างแตกต่างจากนุ่นไหม
ใจจ้าท้องใจกี่เลย
ห้าสิบเอง ห้าสิบเจ็ด
ทำไมเหมือนขั้นเดียวกับของหนูมาเป็น
แต่เองเนาะ
เอาของเองหกสิบเดเวท
แต่มันเล็กกว่านี้พี่เหี่ยว
นี่ตัวใหม่ล่าสุด
กำลังมาจอดเมื่อกี้นี้เอง
จริงดิ
จริง จะโกหกทำไม
ลองขับดูให้ลองขับดูเอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้สับเปลือ ปิดไอ้ ฝานั้นเดี๋ยวลองขับดูจะแตกต่างจากรถนุ่นเลย
พี่อยากรถเสียไหม
เดี๋ยวเสีย
นะรถไม่เสียหรอกเดี๋ยวให้มันตูนขึ้นนากับพอเด้อ
ทำไม
ดูอะไรนะ
ฝุ่นออกกันเป่าฝุ่นออกกันมีแต่ฝุ่นเลย
อ๋อ อ๋อปาฟุนให้ให้สาวก่อนใช่ไหม เดี๋ยวสาวนั่งติดตูด ไหนมดอ่ะ ฮะมดไปใส่ มด มดอาบขึ้นอาบน้ำแน่นอนเลย
อาบน้ำอยู่มันเพิ่งทานเสร็จ
ขอบคุณน้องๆด้วยนะคะ
เป่าแล้วเป่ากรองแล้ว กรองนี่ต้องต้องใหญ่กว่านี้ กรองต้องใหญ่กว่านี้ เอ้ยไม่ใช่ปั๊มลมต้องใหญ่กว่านี้ ดูครับราคาบ้าน ยี่สิบล้านนี่ถึงหรือเปล่า ยังไม่เคยขึ้นไปข้างบนเลยอะ <coughs> บรรยากาศข้างบน ไม่เคยไม่เคยขึ้นไปข้างบนเลยบ้านหลังนี้ สับเปลือเป่ากรองครับ เฮ้ย
โอ้มีแต่ฝุ่นเลยวันนี้
เออรุ่นนี้มันดีเนาะ พอเวลาปิดมันก็ปิดนี้ได้เลยเนาะ
เอาทำยังไงทางนั้น
มันไม่เหมือนพวกนั้นเด้
ไหน
พวกนั้นมันจะมีคาดนี้เด้
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะแล้วไม่ต้องเปิดสองข้าง นี่มันเปิดฝั่งไหนก็ได้เนี่ย เขาพัฒนามาใหม่ เออเราก็ทำก็ได้เดี๋ยวรุ่นไหนที่มันเปิดสองข้าง โอ้ย นี่นี่ก็ล็อก ได้ครับ นี่ก็ล็อก ปกติตัวนี้ไม่ต้องไม่ต้องรัดก็ได้นะ ไม่ต้องใส่ก็ได้ใส่แค่ตัวเดียวก็ได้เนี่ย แต่ก็ทำมาให้แล้วก็ต้องใส่ครับ นานๆได้เปิดทีหนึ่ง ใหญ่กว่ารถน้องนุ่นไหมนี่
นู่นใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าไหม ถ้าเท่ากันเลย เท่ากัน
อันนี้กว้าง
โฉมใหม่กับโฉมเก่าเนาะ ความแตกต่างมันก็ ต่างกัน
ที่รั่วไหม
สีไหน
วันเนี้ยรั่ว
สินล้อรั่ว
เพิ่งหมดประกันสิบวันเองซีลรั่วเลย
โอ้ ตายเลย ก็ไม่บอกเขาบอกว่าอุ้ยผมลืมแจ้ง
ไหนนี่เบิร์ดประกันสิบมือซีนหัวเลย
โอ
ได้เรื่อง
้ย
รั่วรั่ววันนี้เลยเห็นไปไถนาเห็นพอดีเลย มองเห็น
เอาลองสตาร์ทลองนี่ขับลองตรงนี้ดูเอา
ดูแต่ของรถเข้าอ่ะทำหน้าปัด
ลองได้
ลองมามา
ได้
ให้เบสถือกล้องให้นะ
เออช่วยกันทำไม
เออมาด้วยกันช่วยกันทำมาหากินขึ้นทางนู้นดิ เอาไหว้ครูก่อนไหว้ขึ้นรถสับเปลือต้องไหว้ครูด้วย
โอ้ใช่โน่ซับไปเลยมันว่า
เอาจริงๆนี่ไม่ไหว้ครูอีก
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินก่อนกินก่อน
เอาขึ้นก่อนขึ้นก่อน เออ
โอ้ย
เอา เหมือนกันนะ ตัวนี้
เกียร์ท็อกครับรถทำไมน่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะบอกก่อน
เอามันไม่เหมือนกัน
ก็ตัวนี้ก็นี่เด้อ อันนี้ก็คือ L H ก็คือกระต่ายกับเต่านั่นแหละ
กระต่ายกับ
อันนี้เป็นเป็นเป็น
กระต่าย
เป็นกระต่ายแล้ว
อันนี้ L เป็นเต่าอันนี้ตัวเกียร์ว่าง
อืม อันนี้ก็ยก นี่ยกข้างหลัง
อันนี้ยกพานพานหน้าก็พานหลัง
นี่พาหน้าอยู่นี่
พานหน้า
อืมอันนี้ก็
อันนี้ เกียร์
อันนี้ไม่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 เกี่ยวยกให้ตัวนี้
โอเค
อืมแล้วก็อันนี้ก็หนึ่งสองสามสี่
โอเคพี่ เดี๋ยวอันนี้เบรกอันนี้
แล้วก็อันนี้ เออ
อันนี้คันเร่งอ่าอันนี้คลัตช์โอเค
อันนี้ก็
อันนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหม
เดินหน้าถอยหลัง
อุ้ยเอามันกลางกว่าที่ไม่ได้นี่พี่
มันเป็นเกียร์ท็อกไง
มันเป็นเกียร์ทอล์ก
หนูต้องใส่ไหมอ่ะ
ก็ต้องใส่ที่เราไม่ใส่เคยไปได้มาเอาสตาร์ทเครื่องก่อน ห้วย
ไปนากับพักไว้ทางนาไปหลังกับพักไว้ทางหลัง
เดี๋ยวอันนี้เกียร์ว่างยังเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวตัวนั้นไม่เกี่ยวให้แต่ตัวนี้บ้าง
ชวบชวบ
อ่า
หมดไอ้เบิร์ด
สตาร์ท
แม่แบดเบิร์ดพี่น้องมาก่อนแล้ว
<laughs> เอายกผานก่อน ข้างหลังด้วย สาวบ้านไม่นะ ดันดึงขึ้นสุดเลย
ฝากนะเอาไว้เด้อสบาย
แล้วก็ เวลาเหยียบคลัตช์ แล้วก็ดึงอันนี้เหยียบคลัตช์แล้วใช่ไหมดึงอันนี้ถอยเอานี่ถอยแล้ว นู่นคันเร่งทางนู้น อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวไม่ต้อง อันนั้นใส่เกียร์หนึ่ง ใส่แล้ว ปล่อยคลัตช์วะ โอ้ เออเออเอาแรงนะนี่ไอ้ใส่เกียร์อะไรให้มัน
เกียร์หนึ่ง
เกียร์หนึ่งนะนี่เกียร์หนึ่งนะนี่ถอยมา
ไหนดูเดี๋ยวอย่าพลาดก่อน
เดี๋ยวเหยียบคาร์ดก่อนใส่เกียร์หนึ่งก่อน โอ้ยเกียร์สามหมดแล้วเคยเกียร์หนึ่งบ่ เอาถอยมา นี่เกียร์หนึ่งนะนี่เกียร์หนึ่งไฮนะเนี่ย
โอ้รถฉันเนี่ยมันแรงเด้อ
รถฉันนี่มันแรง
ยังไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยนะเนี่ย
โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
รถช่างเหี่ยวเนี่ยเอาไว้เด้อ
เอา ไอ้เลอมันเร่งเร่งคันเร่งไว้ก็งัดไปข้างหน้าเออนั่นแหละ
เออรถรถรถเด้อ
อันนี้เกี่ยวไหม
ฮะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว เหยียบแต่คันเร่งกับเบรกกับคาร์ดแค่นั้นแหละ
โอ้ยรถเขามัน
ไม่เบิ้ลด้วยล่ะ
โอ้โห
ไปไหนนี่พี่
เอาก็แล้วแต่ว่านี่หน้าบ้านนี่นี่นี่
กลับถูกไหมล่ะ
นี่มาตัวนี้ดิ เออ โอ้ยคือมันไม่เคยขับรุ่นนี้มันก็อย่างมาเลย
ไม่เคยขับเกียร์ท็อปเลยเนาะ
มันไม่เคยขับเกียร์ท็อกมันเคยขับแต่เกียร์ธรรมดาไง
เกียร์อะไรขับเกียร์อะไร
เกียร์ธรรมดา
รถรุ่นไหน
รถดิฟ
อ๋อ
เกียร์ที่อยู่ตรงนี้
เอายากนี่อย่างโจ๊กเลิกเก๊กเล็กโก้โก้ไป ไปหน้าเลย
เดี๋ยวเรามาอยู่ฝั่งนี้กันนะครับ อืออือตัวเล็กๆเองไหมดูอะ
ใช่เกียร์หนึ่งว่าทำไมมันเร็วจัง
ฮะ หนึ่ง
เร่งไว้นั่นไม่ใช่เกียร์หนึ่งแล้วนี่ เกียร์สามแล้วนี่
ฮะ ใช่ไหม เกียร์อะไรวะ
แค่หนึ่งพี่ อย่าแกล้งน้องไป
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งไฮเอานี่เกียร์สอง
เราไปไหนต่อดี
เอาก็ลองขับวนตรงนี้ดูดิ
ใช้ไม่ได้หรอกครับ
ค่อยๆปล่อยคลัตช์มา
เกียร์หนึ่งกับไปกับเลี้ยวแล้ว
แค่หนึ่งก็พอแล้ว
เอาเหยียบคลัตช์สตาร์ท
อันนี้ไม่ต้องวาง
ว่างต้องว่างเออตรงกลาง เกียร์หนึ่ง เออลองเกียร์หนึ่งนี่แหละเบิ้ลเบิ้ลด้วยหวะคันเร่งอะใส่แล้ว เบิ้ลเบิ้ลวะเนี่ย
เดินรอบไปต่ำ โอ้ยรถไฟบ้างก็เลยอยากไป งานนั่นแหละนี่มันรถจอดเนาะ เป็นรถจอดในเพี้ยนเลย
มาบ่ทันเนาะถ้าเรารีบมาน่ะไม่ไปไถช่วยสับปะเลอ
เยอะ
เออ มาไม่ทันเนาะ
อู้จะไก่เอ้ยตรงไอ้นั่นน่ะวิ่งดินพอดีเลยติดกันเลย
เหรอ
เออติดกันนั่นแหละอยู่ใกล้กันเลย
ไม่ได้ไปไถช่วยสับปะเลอ
อ้าวขี่วนออกสนามไปคือแล้วนี่เหยียบ
น้ำมันเยอะ
ยาครับยำยานี่ครับไม่ต้องไถยาหรอกยำมา
ยำยา <laughs> ต่างกันไหม
เอาไว้เลย
ต่างกันคันนั้นไหม
อะไรนะพี่
ต่างกันไหม
ต่างกัน
ต่างกันยังไง
มากๆเลยอ่ะ
แบบไหนขับง่าย
อันของพ่อหนูขับง่ายกว่า
ของพ่อหนูขับง่าย
ฮะ
อันของพ่อหนูขับง่ายกว่า
กว่า
แม่รถใครแม่รถพ่อมึงเนี่ยแหละ
ตกลงคันไหนขับง่ายกว่า
ของพ่อ
ของพ่อ
อันนี้มันเป็นยังไง
อันนี้หนูจำไม่ถนัด
มันยังไง
ยังไงไม่รู้อธิบายไม่ถูกอะพี่
ยังไม่คุ้นไง
ยังไม่คุ้น
ฉันก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันแหละ แต่ฉันขับไม่เป็นหรอกรถนั่นน่ะหกสิบน่ะ
เราไปไหนต่อที่นี่
ตามใจแล้วจะใช้จะดันก็แล้วแต่แล้ว
ไม่เดินหน้าก็ถอยหลังเลย
เดินหน้าถอยหลังไปไหนต่อพี่อยากเอากำแพงอยากเอาต้นนั่นหรือว่าเอาต้นนี้
ก็ลอง
พี่เลือกเอาเลย
เสาบ้านเอาไว้ได้เสาบ้าน
ไปเอาไปจอดพื้น
เดี๋ยววันหลังให้มาถ่ายดูว่าถ่าย
โอ้
อู้ดูควันมา นี่ให้สาวนุ่นลองขับดูคันนี้
มันจูนมาเตรียมตั้งแต่เดือนละสองพันอยู่แล้วรถไฟ
ฮะ จูน จูนมาเต็ม
วันละสอง สองวันละสองถังเลย
เอาทำไมถ่ายงานไอ้เบส
เอาผมก็เพิ่นให้ถ่ายวิดีโอเนาะ
เอามึงก็ถ่ายงี้ตัวโอ
โอ้
ยบักเบ้เอ
้ย้
ย
ก็ยังว่าบ่ฮู้เนาะ
มือกล่อง ต้องหูแหมโอ้
เอาไปแล้วครับ
ถ่ายเอา
เอา
โอ้ประกอบมันโทรมาว่างั้นนี่
นี่ถ่าย
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้ว
ต้องถ่ายแบบนี้ถ่ายแบบนี้เขาถ่ายติ๊กต็อกดอกนี่
แน่ โอ้ย
มือกล่องแหม
มือกล้อง
มื่อนี้ได้จักไรสับเปลือ
โอ้จะไปน้ำกันยังไงเนาะต้องหาหาหาแยกเอา
นั่นเนาะ
เฮ็ดน้ำกันบ่อย เกี่ยวไฟร้านประเสริฐหักไปหรอ
โอ้ยไข่เนาะบัดนี้ โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วรอชมคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ค่อยๆวางลงนะ